สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคน อยู่ดีสำบาย ไผสิมากิน ตำข้าวปุ้นนำกับมาเด้อจ้าเด้อ ข้าวเขียบกุ้งแก้เผ็ด ตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้น ผักก็มีแค่นี้ละผัก ให้เฮาหน่อยคือ สวัสดีจ้าพี่น้อง มามาบัดนี้รอบเที่ยงรอบบ่าย ได้หยังกินเต้แนวกินเล่น แนวกินเล่นแต่ว่าสิไห้เด้นี่ ตำข้าวปุ้นคิดอยากแหม ข้าวปุ้นแม้เส้นน้อยน้อย เส้นมันน้อยคักแต่มุนกับมุน บ่ถือใจดอก แต่ว่าคิดอยาก มันต้องเส้นใหญ่กว่านี้อันนี้เส้นน้อยๆนึง มาเด้อจ้ะ คำแรก แสบท้องคักๆเผ็ดจ้ะ มาค่ะมากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ ถั่วดิน ขนาดสร้างมาเอาบ่เผ็ดเด้อนี่ เผ็ด ผักให้เฮาหาต้น ข้าวปุ้นฮอดบ่เป็นเส้นแหม บ่ถือใจเลย รสชาติน่ะได้ แต่ว่าข้าวปุ้น เส้นน้อยครับโพด เส้นน้อยน้อย ทั้งกินทั้งไห้ละบัดเนี่ย เป็นหยังติมันเผ็ดคักโพด กับแกล้ม ขนมเกี๊ยวกุ้งบ้านเฮา กับแกล้มมาเด้อจ้ามาเด้อ มากินซอยนะ คิดว่าบ่หมดดอก มันเผ็ดคักโพด เผ็ดจ้าเผ็ดหาแนวมากินกับแกล้ม สงสัยสิกินบ่ได้ น้ำเขียวจ้ามา แนวแก้เผ็ด ขนาดถ้าว่าเอาบ่เผ็ดตำข้าวปุ้นน่ะมันเผ็ดอยู่แล้ว ใส่เม็ดสองเม็ดนี่ เสีย ตำข้าวปุ้นร้านเนี่ย เป็นหยังติข้าวปุ้นบ่แซ่บ ผักไก่เฮาหน่อยคือ มักผักหลายๆ เผ็ด เผ็ดรุ่นมา ตามื่นบ่ขึ้นเลย เผ็ดแห้ง น้ำเขียว มิรินดาบ่ เผ็ดแห้งครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ เผ็ด เหลือบักหลาย กินบ่หมดดอก ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์สาวน้อยด้วยเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เขามาติดตามสาวน้อยด้วยจ้า ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจ ใครเขามาทักทายสาวน้อย สาวน้อยก็บ่ลืมเด้อ แต่ว่าความจำสั้น <laughs> คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย